อ๋อนี่200ครับ
ฮะ จ้ะ อันเนี้ย สายมันเนี่ย
อ๋อ
มันไม่มีของแล้วเอาทุนแล้ว
โหทุกคนดูร้านนี้ นาฬิกาเพียบเลย โอ้ อ๋อนี่เป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เฮ้ยดูรองเท้านี่มีรองเท้า อะไรเนี่ย ซุปรา สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับ <laughs> จริงเหรอครับ ได้เดี๋ยวเห็นแน่นอน <laughs> ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ